ลุงพลครับทุกอย่างมันกำลังเดินไปใจเย็นๆครับ นะครับมันกำลังเดินไป นะฮะและ นะครับอีกคดีหนึ่งทุกท่านครับอีกคดีหนึ่ง คือคดีทำร้ายนักข่าวกับคดีพยายามชิงทรัพย์ ปรากฏว่าผมได้ถามท่านเจ้าหน้าที่อัยการแล้วนะครับว่า ได้มีการส่งเรื่องนี้ไปที่ภาคสี่ นะครับ นะครับส่งเรื่องของคดีทำร้ายร่างกายนักข่าวกับพยายามชิงทรัพย์ ไปที่อัยการ ที่ภาคสี่ นะครับนะครับถ้าจำไม่ผิดไปภาคสี่ แล้วก็ ให้รอฟังผลอีกประมาณเดือนหนึ่ง เรื่องนี้เป็นเรื่องดีสำหรับลุงพลนะครับทุกท่านฟังให้ดีๆนะครับ แสดงว่า อัยการเจ้าของสำนวนท่านมีความเห็นเป็นเป็นคุณ เป็นประโยชน์ต่อลุงพล นะครับทำไมผมถึงพูดแบบนี้ครับทุกท่านลองคิดตามผมนะฮะ โอ้โหวันนี้เอาให้ถึงหมื่นเลยนะทุกท่านนะเดี๋ยวเด็ดขาดสติเลยเอาให้ถึงหมื่นเลยครับผู้เข้าชม ยอดไลค์ขอด้วยนะครับยอดไลค์ สามพันเจ็ดร้อย นะครับออกไปกดไลค์ผมก่อนนะฮะ <laughs> ก่อนกดไลค์ผมก่อนนะฮะ กดไลค์ผมเยอะๆเลยครับ นะ แสดงว่าคำสั่งของท่านพนักงานอัยการตามความเห็นของผมน่าจะเป็นบวก นะครับผมคิดว่าท่านอัยการเจ้าของสำนวนเนี่ย น่าจะมีความเห็นเป็นประโยชน์ต่อลุงพล จึงส่งสำนวนทั้งหมดไปที่ภาค ถ้าผมเดาไม่ผิดสั่งไม่ฟ้องครับ อ่ะ ถ้าผมเดาไม่ผิดจากประสบการณ์ผมสั่งไม่ฟ้องครับ อ่าคดีลุงพลไอ้ทำร้ายนักข่าวกับ อ่าพยายามชิงทรัพย์ นะครับเพราะอะไรครับทุกท่านครับ เพราะอะไรครับมันมีเหตุมีผลครับทุกท่าน ถ้าวันนี้อัยการเจ้าของสำนวนทำร้ายร่างกาย กับชิงทรัพย์เนี่ยนะครับ มีความเห็นสั่งฟ้องลุงพล วันนี้ต้องทำแบบนี้ส่งฟ้องลุงพลแล้วครับ แต่ปรากฏว่าท่านไม่ได้ร่างฟ้อง แสดงว่าท่านไม่ได้ร่างฟ้องตัวนี้ ท่านมีความเห็นบางอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อลุงพลตามความคิดของทนาย นะครับตามความคิดของผมเนี่ย จึงส่งเรื่องทั้งหมดไปที่ภาค เพื่อให้ภาคได้มีความ มีการลงความเห็นต่างๆนานาลงไป เดี๋ยวมีผลเป็นยังไงผมจะมาชี้แจงให้ทราบ เพราะผมได้พยายามถามทางเจ้าหน้าที่แล้วเจ้าที่ก็บอกว่าเอ๊ะอันนี้ตอบไม่ได้ต้องรอ ต้องรอให้ทางภาคตอบกลับมาก่อน นะครับเราอย่าไปเดาทางครับบางทีอาจจะสั่งกลับมาก็ได้แต่โดยประสบการณ์ผมร้อยละเก้าสิบ นะครับประสบการณ์ผมร้อยละเก้าสิบ นะครับน่าจะเป็นประโยชน์ต่อลุงพลไม่มากก็น้อยอ่ะ นะครับแต่คดีถ้าไม่เป็นประโยชน์ต่อลุงพล สมมุติว่าถ้าเขาจะมีความเห็นสั่งฟ้องลุงพล เขาก็ต้องทำคำฟ้องอย่างนี้แล้วครับ ถูกไหมครับแล้วก็ส่งฟ้องไปพร้อมกัน นะครับแต่ปรากฏว่าเขาแยกสำนวนออก เขาแยกสำนวนออก นะครับเขาแยกสำนวนออกไปเป็นสองส่วน นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมเห็นว่า คดีที่เกิดขึ้นกับลุงพลเรื่องไม้แม่โสระพีนี่ผมอ่านดูแล้วผมยิ้มยิ้ม นะครับผมอ่านแล้วผมยิ้มยิ้ม นะครับไม่ได้หนักใจอะไร นะครับก็ผมอ่านทุกท่านฟังแล้วเนี่ยท่านท่านคิดตามผมสิ อ่าข้อกล่าวหาที่หนึ่งได้มีคนร้ายบังอาจทำไม้มาฆ่าแต้ ใครอ่ะ คนร้ายคือใครอ่ะถูกไหมครับ นะแล้วก็มีข้อที่สองอีกว่า ตามวันเวลาที่อ้างว่ามีคนร้ายทำไม้มาฆ่าแต้ จำเลยได้เป็นคนร้ายทำไม้มาฆ่าแต้ อันเป็นไม้หวงห้ามประเภทก เอามีหลักฐานเหรอครับ นะฮะ นะครับมีหลักฐานเหรอครับอยู่ดีๆก็มาบอกว่าเขาเป็นคนทำไม้คุณมีหลักฐานเหรอครับไม่มีครับ วันท่านอัยการท่านอาจจะ ร่างฟ้องในลักษณะแบบนี้ไปก่อน นะครับเพราะพยานหลักฐานในเกี่ยวกับเรื่องของการทำไม้เนี่ยผมว่าแทบไม่มีเลย นะครับคุณมีหลักฐานเหรอครับไม่มีครับ วันท่านอัยการท่านอาจจะ ร่างฟ้องในลักษณะแบบนี้ไปก่อน นะครับเพราะพยานหลักฐานในเกี่ยวกับเรื่องของการทำไม้เนี่ยผมว่าแทบไม่มีเลย นะครับแทบไม่มีเลยครับ นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านครับให้กำลังใจลุงพล นะครับให้กำลังใจลุงพลแต่ไม่มอบความอ่อนแอให้ลุงพล ทุกท่านมอบกำลังใจได้นะครับแต่อย่ามอบความน่าสงสารหรือความอ่อนแอให้กับลุงพล เพราะลุงพลไม่ได้เป็นคนที่กระทำความผิด นะครับลุงพลไม่ได้เป็นคนที่ไปทำไม้ไปตัดไม้บนภูเขา นะครับ นะฮะลุงพลมีพยานหลักฐานชัดเจนครับว่าไม้ดังกล่าวอยู่ในลำคลองครับ และลุงพล ได้มีการดันไม้ตัวนั้นขึ้นมานะครับเป็นไม้ไหลลอย นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ การที่มีการกล่าวหาตรงนี้น่าจะเป็นรูปแบบของการทำคำฟ้องก็ว่ากันไป สุดแล้วแต่ท่านอัยการท่านจะคิด แต่ผมปฏิเสธครับ นะครับผมปฏิเสธครับ อ่าผมปฏิเสธครับ ท่านผู้พิพากษาเองท่านก็บอกว่าโอเค ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับอ่าปล่อยตัวไปก่อนนะครับแล้วก็มา อ่าไม่ต้องประกันด้วยนะ เออแสดงว่าท่านผู้พิพากษาท่านมองเห็นอะไรบางอย่าง นะครับ ท่านผู้พิพากษาที่เป็นเจ้าของเรื่องวันนี้ท่านมองเห็นอะไรบางอย่าง นะครับท่านมองว่าความรุนแรงหรือพฤติการข้อเท็จจริงต่างๆมันไม่ได้รุนแรงขนาดไหน มันไม่ได้รุนแรงอะไร นะครับนะมันไม่รุนแรงอะไรความเสียหายแค่หมื่นเดียว นะฮะ เออพยานหลักฐานเกี่ยวกับการทำไม้ก็ไม่มี อ่านะครับอะไรกัน เอ่อพฤติการคืออยู่ข้างถนน ไม่ได้อยู่บนไม่ได้อยู่บนปุบนป่าป่าสงวนนู่น นะครับนะครับท่านก็เลยได้ให้ความเมตตากับลุงพลเป็นอย่างมาก นะครับได้ความเมตตากับลุงพลเป็นอย่างมากในการปล่อยตัวโดยที่ไม่ต้องมีหลักประกัน สบายใจเลยครับทนายสมเกียรติ นะสบายใจเลยครับปล่อยตัวโดยที่ไม่ต้องมีหลักประกัน และอีกคดีหนึ่งที่ผมเล่าให้ฟังไปแล้วก็คือมีการส่งไปที่ภาค ถ้ามีการส่งไปที่ภาค ก็แสดงว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับลุงพลมากกว่ามากกว่าการเป็นโทษ นะครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้กระจ่างนะครับทุกท่าน วันนี้กระจ่างนะครับ นะฮะ ลุงพล ถูกส่งตัว ฟ้องในคดีแม่ไม้ไม้แม่โสระพีศาลอนุญาตให้ประกันตัวโดยที่ไม่ต้องมีหลักประกันใช้การสาบานตน นะครับนะครับ และจะมีการนัดคุ้มครองสิทธิ์อีกทีหนึ่งนะครับในเดือนหน้านะครับในเดือนหน้า แล้วก็ ส่วนอีกคดีหนึ่งมีการส่งไปขอความเห็นจากทางภาค ซึ่งผมดูแล้วน่าจะเป็นประโยชน์กับลุงพลนะครับ